กำนันผู้ใหญ่บ้าน ถือว่าเป็น ผู้ที่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนมากที่สุดนะครับแล้วก็ได้รับความเชื่อถือจากพี่น้องประชาชน ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยก็ต้องถือว่าท่านคือ กลไกเฟืองจักรสำคัญที่ทำให้การขับเคลื่อนงานของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อย ท่านก็คือผู้ที่ ได้รับความเชื่อถือเชื่อมั่น ครับให้เกียรติจากประชาชนด้วยแล้วก็ให้เกียรติจาก กระทรวงมหาดไทยข้าราชการทุกคนด้วยนะครับเราถึงเห็นความสำคัญ วันที่สิบสิงหาคม ของทุกปีก็คือคือวันกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยท่านลองไปดู คนที่เกี่ยวข้อง ที่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการเมืองหรือฝ่ายประจำเขาก็จะต้องต้องมาให้เกียรติพี่น้อง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ก็อันนี้ก็ปีนี้เป็นปี มหามงคล นะครับทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้ ทำหนังสือขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่า เนื่องจากเป็นปีมหามงคลแล้วก็เป็นปีที่ เราอยากจะ ทำให้ ความ สัญลักษณ์แห่งความ เป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับความ รักเทิดทูนเชื่อมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย มีความชัดเจนให้เป็นที่ประจักษ์กับคนทั่วไปก็ได้ทำทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้ขอพระราชทานเหรียญ นะครับที่จารึกไว้อย่างชัดเจนว่าพระราชทานแก่ กำนันและผู้ใหญ่บ้าน นะครับซึ่งก็ทรงทรงว่าทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานลงมาวันนี้เราก็ ถึงต้องจัดให้เป็นพิธีที่ที่สมเกียรติสมศักดิ์ศรี ถวายพระเกียรตินะครับองค์พระประมุขด้วยในการที่ เชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศในอำเภอทุกอำเภอทั่วประเทศ มาเชิญ เหรียญที่ระลึกนี้ไป มอบให้กับ กำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศก็เป็นมีอยู่แค่นี้สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันรายนะครับ รวมไปถึงแพทย์ประจำตำบล ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับก็ ก็ก็ ผมได้ไปพบ ลงพื้นที่มาทุกคนมีความตื่นเต้นดีใจภาคภูมิใจ นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเป็นเกียรติยศ แล้วก็เป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงความ จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ
ตติยรัตน์ กำนันตำบลหนองไผ่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งวันนี้นะครับรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้ รับรางวัล กำนันยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้นะครับซึ่งรางวัลนี้นะครับก็จะ เป็นแบบอย่างให้กับ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับทั่วประเทศเลยนะครับก็จะเป็น ผลงานที่ได้นำเสนอนะครับเกี่ยวกับเรื่องการ บริหารจัดการน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำรินะครับซึ่งผมเอง ได้มีโอกาส รับแนวคิดนะครับจากมูลนิธิอุทกพัฒน์ ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับได้ น้อมนำนะครับมาแก้ไขปัญหา น้ำท่วมน้ำน้ำแล้งน้ำหลาก ซึ่งพื้นที่ในตำบลหนองไผ่เนี่ยเป็น เป็นพื้นที่ที่มีน้ำท่วมน้ำหลาก ในพื้นที่เดียวกัน แต่กับพื้นที่ของเราเนี่ยกลับไม่มีน้ำนะครับก็เลยได้แนวคิดของมูลนิธิอุทกพัฒน์นี่แหละนะครับ มาช่วยบรรเทาและแก้ไขปัญหาให้กับตำบลหนองไผ่ของเราครับ
แม่พริกอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปาง มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับ รางวัลกำนันยอดเยี่ยม ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลนี้สร้างความภาคภูมิใจให้ตัวเองและครอบครัว และก็วงตระกูลเป็นอย่างมากครับผมผลงานก็มีการเรื่องการ เกี่ยวกับยาเสพติดครับ นำราษฎร เข้าบำบัดเกี่ยวกับยาเสพติดและร่วมกับเจ้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจ ตั้งด่านตรวจยึดยาเสพติดครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีของ กำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ ทุกท่านให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจริงใจ แล้วก็บำบัดทุกข์บำรุงสุขพี่น้องประชาชนได้อยู่ดีกินดีครับในปีมหามงคล ครบรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาของในหลวง ขอให้ประชาชนทุกท่าน ช่วยกันทำความดี ถวายแด่ ในหลวงครับผม